ทุกคนครับหลังจากที่หมู่แอ๋มเราโดนบูลลี่เรื่องหน้าอกคอมเมนต์แบบเจ็บปวดขนาดถึงกับเป็นไข้กินข้าวบ่ได้นอนก็บ่หลับมาหลายมื้อหมู่เท่ก็ยอมบ่ได้ครับคนมาบูลลี่เมียขนาดนี้มื้อนี้ก็เลยสิตัดสินใจพาหมู่แอ๋มไปอัพไซส์ครับเอาให้มันจบๆไปเลยเอาให้มันใหญ่ส่ำบักแตงโมพุ่นล่ะนะขนาดมื้อนี้สภาพผมบ่ค่อยเต็มร้อยปานใดออกเวรมาตีสามตีสี่บ่ค่อยได้หลับได้นอนแต่ความมุ่งมั่นเต็มร้อยครับต้องโดบพลังเต็มที่เพื่อสิพาหมู่แอ๋มไปหาหมอบ่รู้ว่าหมู่แอ๋มลอยานบ่หมู่แอ๋มครับ
โดน มี มือ
เป็นไงพร้อมยังบ่
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมค่ะ
ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้น
พร้อมลุยเนาะ
พร้อมลุยเรา
เพื่อหมู่เท่
เราจะเปลี่ยนถ้วยน้ำจิ้ม กลายเป็นถ้วยใหญ่ละ
นั่นแหละครับทุกคนมื้อนี้เขาก็เดินทางมาที่จังหวัดมุกดาหารมาที่มีสุคลินิกหมอปูที่เก่าที่ประจำของหมู่แอ๋มเราไว้วางใจขนาดเด้เพราะว่าคุณหมอเราแนะนำดีดูแลดีพร้อมครับอบอุ่นเป็นกันเองผมก็บ่ค่อยได้มาแบบนี้เนาะแต่ว่ามาคลินิกนี่ยามใดเหมือนอยู่บ้านเจ้าของอ่ะนางล้อหมู่แอ๋มเล่นเกมชิวๆไป
มือ มา
อันนี้ใช่ไหมคะที่จะเข้าไปในนมหนู <laughs>
ใช่ นิ่มมากตัวนี้
จะลองไหมลองจับดูลองลอง
จับข้างนอกมันก็ไม่รู้หรอก มันไม่ได้นิ่มขนาดนี้ก็เหมือนนมเราเลย
อ๋อ ลองจับดู บีบบีบมันต้องบีบ
ครับผม
<laughs>
หมอเพิ่นก็เอามาให้หมู่เท่ลองบีบเบิ่งเนาะถามว่าหมู่เท่มักบ่ข่อยก็เขินน่ะแล้วคนหลายปานนี้อันนี้เขินแล้วเด้ครับจับบ่วางจากเทียอะของแท้อีหลีวะสงสัยมักแฮงครับพี่น้อง
ได้
คุณหมอเราก็พาหมู่แอ๋มไปวัดไส้วัดขนาดเพื่อจะดูว่าหมู่แอ๋มเหมาะสำหรับไส้ใดดีส่วนตัวผมน่ะอยากได้ห้าร้อยซีซีพุ่นแล้วมันค่อยของแท้เนาะไหนๆก็ได้ทำแล้วเอามันใหญ่ๆโลดแล้ววะว่าอยากได้ปานใดได้ครับบักแตงโมนี่เอาซ้ำหัวเด็กน้อยพุ่นละเฮามาเบิ่งกันว่าหมู่แอ๋มเราสิเอาไส้ขนาดใดครับ
เป็นไซส์สามร้อย
อ๋อ
ส่วนอันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหมอว่าของแอมก็น่าจะ โซนๆนี้ แต่ว่าจะเป็นซิลิโคนนี้แต่ไซส์ประมาณนี้กำลังดี
อืม
จะลองจะตรงนี้เลย
นี่ไงอยู่ได้ดี อ๋อพอดีอันนี้พอดีเธอว่าไง อันนี้ไม่เพิ่มนมเรานะ
อืม อืม ได้อยู่ครับ หลังจากตกลงเรื่องขนาดเรียบร้อยเฮาก็มานัดมื้ออัพไซส์กันครับว่าสิตรงกับวันที่หมอว่างบ่แล้วก็สิตรงกับวันที่เฮาหยุดงานพร้อมบ่ครับผมครับนะครับ
สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยวอีกทีนึงก็คือเราสวยเลย
ค่ะ ค่ะสิบสองค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะเป็นไงครับความรู้สึก
ตื่นเต้นค่ะพี่น้อง
บ่
สิบสองเมษาหมู่แอ๋มสิมีนมแล้วเด้อเออมื้อนี้มาตรวจก่อน
เออ หลังจากโดน
หลังจากที่โดนบูบี้มานะคะทุกคน วันนี้จะเปลี่ยนจากถ้วยน้ำจิ้ม เป็นถ้วยใหญ่
เออ อ่ะโทรเอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
อุ๊ย นะ
เอาจากที่ซี
บ่บอก
บ่
มือที่สิบสองไทยพี่น้องเบิงเด้อ
ได้ครับได้
ว่าจากซีซีเด้อ
ไม่เขาต้องไปเฮ็ดก่อนเรากว่าที่มันสิแล้ว
แมนค่ะโอเค
มันต้องพักฟื้นอีก ประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์พุ่นแหละ
เดี๋ยวจะถ่ายขั้นตอนการพักฟื้นใครที่แบบว่าอยากทำนมนะคะ สามารถดูคลิปแหม่มได้เลยเป็นประโยชน์เยอะมาก
เออ
เออ โอเคนะคะ
โอเคครับไปกลับบ้าน